คำเตือน เนื้อหาจากในคลิปรวบรวมเนื้อหามาจากทั้งเกม และจากเว็บไซต์ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ กราบสวัสดีครับแฟนๆเดนตายทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทย7 Upper นะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับการ์ด Celebrating Crossed Paths นะครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้จะเป็นการ์ดเพิ่ม JP ใบที่ 3 นะครับ ของเกมที่เพิ่มเข้ามาสำหรับการ์ดใบนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับว่าทำอะไรได้บ้าง ซึ่งเจ้าการ์ดใบนี้นะครับก็จะเพิ่ม HP ให้กับคนที่สวมใส่มันนะครับ 264 เพิ่ม Attack 62 ครับ เพิ่ม Magic 62 Dex 30 ครับ แล้วก็ Luck อีก 15 ครับ ในส่วนของ Unit Effect ของการ์ดใบนี้ก็คือจะเพิ่มค่าความสามารถ JP อีก 50% ครับ ก็คือเพิ่มค่า JP ให้กับตัวละครนั่นเอง เป็นโบนัส JP ในการนำแต้ม JP ตรงนี้ไปอัพ skill นะครับ หรือว่าแต้ม Job Point นั่นแหละครับในส่วนนี้ ในส่วนของ Party Effect ก็คือจะเพิ่มค่าโจมตีธาตุ Attack นะครับ เป็นElemental Attack นะครับ อีก 15 ครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้ ถ้าการ์ดใบนี้เป็นการ์ด UR นะครับที่แจกฟรีครับ ในส่วนของวิธีการเก็บ shard มันก็อยู่ในส่วนของการทำกิจกรรมบิงโกนะครับ กิจกรรมบิงโกต่างๆ ก็จะมีในส่วนของ login นะครับกำจัดศัตรูให้ครบตามจำนวนที่กำหนด หรือว่าเล่น Story Quest ที่กำหนดอะไรประมาณนี้แหละครับ ในส่วนของกิจกรรมบิงโกเนี่ยคือถ้าเกิดเพื่อนๆทำครบหมดทุก quest เพื่อนๆจะสามารถอัพการ์ดใบนี้ได้ 4 ดาวเต็มพอดีเป๊ะๆเลยครับ ไม่มีขาดไม่มีเกินครับ ในส่วนของกิจกรรมบิงโกของการ์ดใบนี้นะครับสำหรับใครที่พลาดกิจกรรมบิงโกไปในส่วนของเกมเนี่ยสมมุติว่าผู้เล่นไปสุ่ม vision ออกมาใช่ไหมครับ ก็มีโอกาสที่จะได้เศษชิ้นส่วน หรือว่าได้ในส่วนของการ์ดใบนี้มาเช่นกันครับ เพราะว่า จากการที่ผมไปลองสุ่มดูแล้วเนี่ยมันก็มีเศษอันนี้เกินมา ซึ่งผมก็เกินมานิดหน่อยครับในส่วนของการ์ดใบนี้ ถือว่าไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเป็นการฟลุกอย่างหนึ่งครับ จะได้รู้ว่าไอเศษเนี้ยมีวิธีหาจากทางอื่นได้หรือเปล่า ในกรณีที่กิจกรรมบิงโกมันหมดไป อันนี้ผมขอยืนยันเลยนะครับว่าเศษของการ์ดใบนี้สามารถหาได้จากการสุ่ม vision card ทั่วไปครับ ซึ่งตอนนี้ในเกมก็มีการ์ดที่เพิ่มโบนัส JP 3 ใบแล้วครับ ถือว่าดีงามมากเลยนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ ซึ่งก็พวกการ์ด JP นี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดที่ให้โบนัสในส่วนของค่า stat ถือว่าน้อยนะครับ ในส่วนของ stat HP หรือว่า Attack หรือว่าค่า Magic อะไรก็ถือว่าค่อนข้างน้อยอยู่ครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือจะเพิ่มค่า JP ของเรานะครับ เหมาะแก่การนำไปฟาร์มนั่นเองครับ ฟาร์ม JP ในด่านต่างๆ หรือว่าอยากได้เพิ่มขึ้นมาอีกก็ใช้ไข่คูณ JP เข้าไปครับ มันจะมี มันจะมีไข่พิเศษที่ใช้เพิ่มค่า JP พิเศษเข้ามาอีกทีนึงครับทำให้ค่า JP เนี่ยเพิ่มสูงยิ่งขึ้นครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าตาของเจ้าไอเทมไข่ที่ผมได้พูดถึงเอาไว้นะครับ เป็นไอเทมที่ให้โบนัสเพิ่มค่า JP ให้สูงขึ้นไปอีกครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ซึ่งก็เป็นคลิปสั้นๆครับที่ผมทำมาให้สำหรับผู้เล่นทั้งหลายนะครับ ในส่วนของการ์ดใบนี้ก็ใครที่ยังทำไม่ครบก็ขอให้ทำได้ครบๆนะครับ เพราะว่ามันฟรีนั่นเอง ซึ่ง quest ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสำหรับแฟนๆเดนตาย Final Fantasy War of Vision ทุกท่านนะครับ
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely.